สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปิดอันนี้แป๊บหนึ่งปิดประตูข้างหลัง สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกคนเลยเข้าจอเข้าใจแล้ว ไป มาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาคุยกันนะคะวันนี้อยู่หลังบ้านค่ะเธอ เดี๋ยวเย็นๆจะไปเดินเล่น ขออนุญาตมาคุยก่อนนะมาเอามอยซอย8ซอย9กันไปเข้าจอเข้าใจนะคะ แม่แม่พี่พี่ป้าป้านะนะอาอายายายทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะโอ้ยวันนี้ไม่รู้จะตามข่าววันไหนดีโอ้ย เขมรก็ส่วนเขมรนะคะวุ่นวายกันไปหมด นะอีป้า เขมรคนหนึ่ง ทำวุ่นวายกันไปหมดนะ <laughs> นะคะ ปวดหัวปวดใจเนาะเรื่องพระก็เรื่องพระ อ่ะเป็นไงล่ะคะสรุปล่าสุด ไปอีกละเจ้าคณะจังหวัดนะ เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรสุดท้ายก็ ทนอยู่ไม่ได้หรอก นะ ดมยาดมแล้วเหนื่อยมากไหมไม่ใช่ค่ะดมให้จมูกมันโล่ง ที่บ้านร้อนไม่มีคนเปชาเย็น <laughs> ดูอีปกรณ์เนี่ยอย่าเชื่อมันมากนะ <laughs> นะต้องทันมันนะ ปกรณ์ศักดิ์เนี่ยปกรณ์ศรีเขาเจ้าพ่อคอนเทนต์ ก็เข้าเรือนจำก็ต้องเข้าค่ะเพราะว่า มันดันไปเล่นกับพระที่มีตำแหน่งไง มันก็คิดน้อยด้วยแหละมันจะเอาแต่เงินแต่มันคิดน้อยคิดน้อยหมดแหละพระก็คิดน้อยอีสีกานี่ก็คิดน้อย นะไปเล่นกับพระที่มีตำแหน่งสูงสูงมีตำแหน่งปกครอง พระมีตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานนะคะ พระมีตำแหน่งเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉะนั้นคุณไปสนับสนุนให้มันเกิดการ กระทำความผิด การยักยอกเงินวัดเอ่ยอะไรเอ่ยรับของโจรอะไรโอ้ยเยอะแยะมากมายไปหมด นะ โดนดิ ไปศาลอาญา อะไรวะไปศาล อะไรอ่ะ มึงโดนเยอะเลยอะโดนหนัก อีก๊อฟเนี่ยต้องไปใช้กรรมใช้เวรใช้กรรม หนักเลยโดนหลากหลายโดนหลายข้อหาบอกแค่นี้แหละ นะโดนหลายข้อหา เขาไม่ปล่อยราคาจะปล่อยได้ไงมันจะไปลอยตัวไม่ได้หรอกใครเขาจะให้มันลอยตัวล่ะ ก็มันก็มีส่วนของการมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดแต่มึงไปเอาเงินเขาอะ และโดยเฉพาะเงินนั้นก็เป็นเงินวัดด้วยอะส่วนหนึ่งเป็นเงินวัดอะ ไม่รอดหรอกค่ะเงินวัดถือเป็นเงินสาธารณะ เป็นสาธารณสมบัติ ญาติโยมเขาถวายเพื่อบำรุงอุปถัมภ์บำรุงศาสนามึงไป เอามาเป็นของส่วนตัวก็เสร็จดิ นะก็ไปสู้คดีเอาไปสู้คดีเอา นะไป ก็มีความเป็นไปได้ค่ะคนเราอ่ะพระพุทธเจ้าถึงไม่ใช่พระพุทธเจ้าสิโบราณเขาถึงบอกไว้อ่ะว่า อะไรอ่ะไฟไหม้10 ครั้งไม่เท่าเสียการพนันครั้งเดียวเห็นไหม นะผู้หญิงติดการพนันคนเดียวทำให้พระผู้ใหญ่ โดนจับสึกเป็นสิบสิบรูปได้เห็นปะล่ะเนี่ยอำนาจของอบายมุขอำนาจของการพนัน นะพระแทนที่จะ รู้เท่าทันกับตกเป็นเหยื่อซะได้ นะกับตกเห็นหุ่นก๊อปแล้วท้อโอ้ยบางคนผู้ชายบางคนมันชอบผู้หญิงอวบๆนะเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงแบบผอมๆหรอกนะ ผู้หญิงอวบๆมีเนื้อบางคนเขาชอบ แล้วคุณก็ต้องคิดดูว่าพระส่วนใหญ่กับพระแก่ทั้งนั้นนะ พระแก่ทั้งนั้นได้อย่างเจ๊ก๊อฟนี่ก็ถือว่าบุญแล้ว บุญขนาดไหนละขอจอเข้าใจนะคะขอจอเข้าใจ ขอจอเข้าใจได้เลยค่ะ โอ้ ต้องไปฉีด นางมีปมอะไรไม่ได้มีปมหรอกค่ะมันอาจจะเป็นรสนิยม มันอาจจะเป็นรสนิยมบางคนผู้หญิงบางคนเขาชอบคนแก่นะ มันมีจริงๆนะบางคนชอบคนแก่บางคนชอบชายในเครื่องแบบ โดยเฉพาะเป็นคนแก่เป็นชายในเครื่องแบบที่มีเงินเยอะอะใครจะไม่เอาล่ะ ใครจะไม่เอาล่ะ นะ ขอจอเข้าใจนะจ๊ะขอจอเข้าใจนะคะขอบคุณค่ะขอจอเข้าใจเลย ไอเรียน ยังไง ขอจอเข้าใจได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณแพรรี่สวัสดีค่ะ มีคนแก่แต่มีตังไงทำไงอ่ะ ก็เขามีตัง <laughs> เข้าไม่ได้ มันล็อกอยู่ ไปเข้าหน้าบ้านนู่น อ๋อเอานี้มาให้เหรอโอเค
มันอยู่ตรงนั้นอะ
โอเค สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ใช่มีเงินไง เฮ้ย นั่นแหละ แล้วก็หลายๆรูปที่น่าเศร้าก็คือไม่ได้มีความละอายเลยนะ ไม่มีความละอายไม่อะไรถ้าไม่มีหลักฐานก็คือแบบ เถียงหัวชนฝาเลยอ่ะ เถียงหัวชนฝาเลยอาตมาไม่ผิดอาตมาบริสุทธิ์ อาตมาไม่สึก <laughs> ไม่สึกได้ไงเขามีหลักฐานหมด เพียงแต่ว่าเขาจะเปิดหรือไม่เปิดเท่านั้นบิ๊กเต่าเขาก็อุตส่าห์ให้ช่องแล้วบิ๊กเต่าเขาก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าถ้ารู้ตัวก็สึกไปซะจะได้ไม่ต้องโดนสาวเยอะไม่ต้องโดนแฉเยอะอันนี้ไม่ยอมสึกไม่ยอมอะไรอ่ะ คิดว่าเขาจะไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรมั้ง สุดท้ายเป็นไง เสียหมดเขาก็เอามาเปิดดิดื้อรั้นเขาก็เอามาเปิด นะ เดี๋ยวก็คงใกล้หมดแล้วค่ะมันก็คงเดี๋ยวก็คงหมดแล้วแหละ ที่อยู่ในลิสต์รายชื่ออะไรนะคะคิดว่าเดี๋ยวก็หมดแล้วแหละ นะแต่ว่าเรามองในแง่หนึ่งก็มองในแง่ดีว่ามันก็ดีเหมือนกันทำให้เราแบบ ได้ขจัด เหลือบไหล ขจัดความ ไม่ดีไม่งามของศาสนาออกไป ให้มองแบบนี้ไว้
แล้วป้าแพรรี่ซื้ออันนี้มาจากไหน
อะไรนะซื้ออันไหนนะ ไหนที่ตกแมวเหรอ ร้านไอ้นี่ไง ร้านที่ขายอาหารแมวไง
หนูก็เห็น
เดี๋ยวเอาไปละมีแมวป่ะล่ะที่บ้านมีแมวป่ะ
มี
เอาไปเลี้ยงเอาไปแกล้งแมวไปแมวมันชอบ
ไอโดไม่มีแต่ไอดีมีเหมือนกัน
ไปบอกให้พ่อซื้อ น่าเศร้า
หัวทำอย่างนี้
นะคะทุกคน เฮ้ยนะคะเอ็นดูเรียกป้าแพรโอ้ยลูกหลานดิฉันสอนให้เรียกป้าหมดเลย ให้เรียกป้าหมดเรียกลุงไม่ได้ <laughs> สอนให้มันเรียกตั้งแต่เด็กเนี่ยเรียกป้าแพร <laughs> เรียกป้าหมดป้าลี่อันปันก็เรียกเป็นแล้วนะอันปันก็เรียกป้าลี่ <laughs> ป้าลี่ <laughs> ต้องเรียกป้าหมดโดนบังคับให้เรียกป้าหมด
แล้วปู่ตาพลไปไหน
อะไรนะ
ปู่ตาพล
ตาพลเหรอตาพลไม่อยู่ตาพลไปไหนไม่รู้ เรียกป้า <laughs> นะ ป้าแพรลุงฟอร์ดสอนให้เรียกเขาเรียกพี่ฟอร์ด กำไรสวยขอบคุณค่ะ วันนี้ไปทำเรื่องย้ายเสาไฟมาค่ะทุกคนย้ายเสาไฟตรงที่ใหม่ ทำเรื่องย้ายเสาฟงเสาไฟมา มาคุยกันอะไรกันนะทุกคนมา นะ คุยกันอะไรกันใดๆไป คุยได้นะคะ ขอคุยด้วยอะไรด้วยใดๆไป นะ <laughs> เอาแบกขึ้นบ่าเอาแบกขึ้นบ่าเสียค่าต้องเสียค่าย้ายค่าอะไรอยู่แล้วแพรรี่สบายแล้วออกมาชิวๆอยากเห็นแพรรี่น้อยเศร้ามาหลายวันก๊อฟสร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยขอบคุณค่ะดูกำไรหน่อยนี่แต่มันพูดเยอะไม่ได้นะคะกำไรไม่สามารถพูด detail ลง detail เยอะได้เดี๋ยวช่องบิน ก็รู้อยู่นะว่าเป็นกำไรอะไรอะไรใดๆ ซื้อมาตอนไปสุรินทร์นะคะไปสุรินทร์ เอาปันปันเข้ากล้องหน่อยปันปันไม่ได้มาค่ะปันปันไม่ได้มา ปันปันเขาอยู่กับพ่อเขา ขอจอเข้าใจให้หน่อยนะคะทุกคนสวัสดี 3,000 คนค่ะ freeze dry เลยแม่ทุเรียน freeze dry หมอนทอง freeze dry สินค้าใหม่นะแม่นะหมอนทอง freeze dry แบบพรีเมียมเลยนะ luxu พรีเมียมหรูหราไป หมอนทอง freeze dry มี freeze dry มีกวนแล้วก็มีทอดนะคะกดตะกร้าอุดหนุนหน่อยขอบพระคุณค่ะทุเรียน freeze dry อยากให้ลองมากมี2ขนาดนะคะ100กรัมกับ180กรัม100กรัม